สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับเรามาพบกันต่อนะครับกับล้อตัวนี้นะตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ Toyota Alphard นะครับเป็นล้อขอบ สิบหก นะครับ standard นะครับเป็นล้อ Alphard รุ่นก่อน นะครับตัวนี้จะเป็นล้อตรงรุ่นของเขา นะครับก็จะมี สิบหก สิบเจ็ด แล้วก็ สิบแปด ที่เป็นตัวบนสุด นะครับคุณลูกค้าสามารถนำล้อตัวนี้ไปใส่กับรถ ห้า รูมาตรฐานของ Toyota ได้ทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น Camry นะครับ Alphard Vellfire Vigo Revo ตัวเตี้ยนะครับ Innova Estima Corolla Cross ได้หมด นะครับห้ารูมาตรฐานใส่ได้เลยนะครับข้อดีของการเอาล้อ Alphard นะครับไปใส่รถรุ่นอื่นเช่น Camry นะครับมันจะได้ตรงที่ว่าล้อของเขาเนี่ยออฟเซ็ตมันจะยื่นออกมาหน่อย นะครับพูดง่ายคือเวลาใส่แล้วปุ๊บเนี่ยล้อมันจะยื่นออกกว่าเดิมนิดนึงนะครับก็จะได้ฐานล้อที่กว้างขึ้นนะครับเวลาเข้าโค้งก็จะมีหลักประคองที่ดีขึ้นนะครับโดยประมาณนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะ นะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อแท้นะครับขนาดขอบสิบหก นะครับขนาดขอบสิบหกนะ นะครับอ่าขอบสิบหกนะครับกว้างหกนิ้วครึ่งนะครับตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับตีตาโตโยต้าอยู่ นะครับชัดเจน นะครับอ่านะครับให้ดูเลยนะครับสวยงามนะล้อตัวนี้ นะครับ พี่พี่ท่านใดนะครับดูนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบนะครับจะเอาไปใส่รถแคมรี่ก็ได้นะครับใส่ล้อตัวเดิมอยู่แล้วมันไม่สวยมันเบื่อแล้วอยากเปลี่ยนแนวอยากเปลี่ยนลายก็มาตัวนี้ไปใส่ได้ล้อเปล่าราคาไม่แพงนะครับหลักพันนะครับล้อพร้อมยางก็ว่ากันไปแล้วแต่สภาพยาง ของเก่าเรารับเทิร์นด้วยนะครับร้านเราชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับตั้งอยู่พระรามสอง บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ด หรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอยถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ